ดนตรี-นาฏศิลป์ ป.1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 บทเพลงในท้องถิ่น เรื่อง เพลงพื้นบ้านภาคกลาง สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะมาพบกับคุณครู Kantpichcha หรือว่าครูอุ๋มนะคะ ในรายวิชาดนตรี-นาฏศิลป์เช่นเคยนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของเพลงพื้นบ้านภาคกลางกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนบทเรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะคะว่า ในเรื่องเพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะคะ มีอะไรบ้าง เราไปทบทวนกันเลยค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนเพลงอะไรไปคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ เพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะคะ แล้วเพลงพื้นบ้านภาคเหนือเนี่ยมีเพลงอะไรบ้างคะที่เราจะต้องรู้จักกัน ก็คือเพลงซอใช่ไหมคะ นอกจากเพลงซอแล้วยังมีเพลงอะไรอีกคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือเพลงจ๊อยและเพลงข้าวใช่ไหมคะ แล้วเพลงซอเนี่ยมีลักษณะยังไงเอ่ยจำได้ไหม ถูกต้องนะคะ ก็คือเป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมคะ เก่งกันมากๆเลยนะคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เพลงพื้นบ้านภาคอะไรนั้น เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะ เพลงพื้นบ้านภาคกลางที่เราจะต้องรู้จักกันนะคะก็คือ เพลงเกี่ยวข้าวนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ร้องขนาดเกี่ยวข้าวนะคะ เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วก็สร้างความสนุกสนานในการทำงานนั่นเองค่ะ และเพลงเกี่ยวข้าวนะคะ มีความน่าสนใจก็คืออยู่ที่ทำนอง ซึ่งใช้ร้องยั่วเย้ากันอย่างสนุกสนานนะคะ ไม่มีการปรบมือกันแต่จะใช้ลูกคู่ร้องรับแทนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือภาพของการแสดงเพลงเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะ มีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ซึ่งจะรำเป็นคู่เนาะ ต่อไปนะคะเราไปดูตัวอย่างเพลงเกี่ยวข้าวกันดีกว่าค่ะ ไปเลย
ทูลไว้เอ่ย ชาชา เธอทูล ชาชา ทูลเธอทูลเอาไว้เหนือเสียนนบจำเนียนเธอทูลทูลกระหม่อมแก้วน้อมนำวัฒนธรรมไม่เสื่อมสูญเราศิลปินเกื้อกูลเป็นใบบุญให้เราเอ่ย เราศิลปินเกื้อกูลเป็นใบบุญให้เรา
เทิดทูนไว้เอ่ย เอ่ยลาเทิดทูนเราเทิดทูนเทิดทูนเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าพระผู้ทรงการุณพระวิสิตศิลปินรักศิลป์มิให้สูญพระผู้ทรงการุณเกื้อกูลไว้เอ่ย
เอ๋ยไว้เอ๋ยว่าพระผู้ทรง
การุณว่า
เกื้อกูลไว้เอ่ย
มากันเถิดนางเอ๋ยทางนี้ทางนี้เอ๋ยลาแม่มาหรือมาแม่มา มาเถิดมนุษย์ถ้าน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี
ดู
ต่อยละลิดติดตอดน้ำแห้งน้ำยอดละที่ตรงลิ้นปี มาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มามาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ่ยเอ่ยนี่เอ่ยมาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ่ย
มาเถิดนะพี่เอ๋ย เอ๋ยลา มา หรือมา มาว่าฝนกระจายที่ปลายนาแล้วน้องจะมายัง
ฝนกระจายอยู่ไปนานจริงด้วย
ฝนมันตก
ฝนเยอะไปหมดเลย แล้วน้องจะมายังไงเอ่ย
ทองกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลา ทองทองหรือทองแม่ทองทองหรือทองแม่ทองทองหรือทองแม่ทองค่อยขยับจับจ้อง ทองให้ถูกนางเอ๋ย
เอ๋ยนางเอ๋ยว่าค่อยขยับจับจ้องทองให้ถูกนางเอ๋ย
ทองยังเถิดได้เอ่ย ไอ้รา
ชา
ทองทองหรือทอง
ชาชา
ทองก็ดีก็เข้ามาลองจะโดนกระบองตีเอ่ย
เอ๋ยตีเอ๋ยว่ากล้าดีก็เข้ามาลองจะโดนกระบองตีเอ๋ยลาแล้วน้องเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ลาลาหรือลาแม่ลาลองดูนาฬิกาหมดเวลาแล้วเอ๋ยเอ๋ยแล้วว่าลองดูนาฬิกาหมดเวลาแล้วเอ๋ย
ลาแล้วนะพี่เอ๋ย เอ๋ยลา
ชาชา
ลา
ชาชา
ลาว่าตัวพี่นี้จะลาน้องสุดจะ ไหลเอ่
เอ
ย
ยไรเอ้ยว่าตัวพี่นี้จะลาน้องสุดจะอะไร
ไหนแล้วเนี่ย
ลาแล้วเวลามันหมดพอดีอะโอ้โห
ไปแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะ bye bye เอา
ไป
พวกเรากลับกันเถอะไป
ไป
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงพื้นบ้านของภาคกลางนะคะ ก็คือเพลงเกี่ยวข้าวนั่นเองนะคะ แต่ ไม่ได้มีแค่เพลงเกี่ยวข้าวนะคะ เด็กๆ ยังมีเพลงเต้นกำลำเคียว เพลงลำตัดอีกด้วยนะคะ และยังมีอีกหลายๆเพลงเลยที่เป็นเพลงพื้นบ้านของภาคกลางเนาะ และในวันนี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ทำเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ มาดูข้อแรกนะคะ ก็คือเพลงพื้นบ้านภาคใดนะคะ ที่เราเรียนผ่านมาเมื่อสักครู่เนาะ ข้อ 2 เพลงชื่อว่าอะไร ข้อ 3 จังหวะของเพลงเป็นอย่างไร และข้อ 4 คือ ความน่าสนใจของเพลงนี้คืออะไรนะคะ โดยให้นักเรียนทำลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนหัวข้อเพลงพื้นบ้านภาคกลางนั่นเองนะคะ เขียนข้อ 1 ถึงข้อ 4 เหมือนเดิมนะคะ โดยเขียนเฉพาะคำตอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และสัปดาห์หน้าเราจะไปเรียนรู้เพลงพื้นบ้านภาคใด มาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย